สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 กันค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรก สื่อสเปนรายงานว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังที่จะคว้าตัวอองตวนกริสมันกองหน้าของทีมแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมด้วยค่าฉีกสัญญา 22 ล้านปอนด์ อองตวนกริสมันกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย 32 ปี มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมปีศาจแดง ที่อยากได้แนวรุกรายนี้มาร่วมทีมในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ โดยยินดีจ่ายค่าเหนื่อยมากกว่าที่เขาได้รับจากต้นสังกัดเดิมถึง 3 เท่า ตกปีละ 18.4 ล้านปอนด์หรือราว 828 ล้านบาท อองตวนกริสมันยังมีสัญญาเหลืออยู่กับทีมแอตเลติโกมาดริดจนถึงปี 2026 มาต่อกันที่ข่าวต่อไป แหล่งข่าวอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนมีรายงานว่า เบนฟิก้าไม่มีความตั้งใจที่จะขายเจ้าเนเวสในเดือนมกราคม แม้ว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะส่งแมวมองไปส่องฟอร์มหลายครั้งเพื่อติดตามกองกลางพรสวรรค์รายนี้ก็ตาม เจ้าเนเวสมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 120 ล้านยูโร มาต่อกันที่ข่าวการย้ายทีมของนักเตะทีมปีศาจแดงกันบ้าง เริ่มกันที่พี่หมากอองโตนี่มาซิยาว พร้อมที่จะย้ายออกจากทีมหากได้รับข้อเสนอที่ดีมากๆในตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้ และอีกรายที่มีข่าวการย้ายทีมคือปราการหลังอย่างราฟาเอล วาราน ราฟาเอล วารานได้มีการพูดคุยกับบาเยิร์นมิวนิกถึงการย้ายทีมในตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยบาเยิร์นมิวนิกต้องจ่ายค่าเหนื่อยราว 17.5 ล้านปอนด์ถึง 26.2 ล้านปอนด์ โดยวารานไม่พอใจกับสถานการณ์ปัจจุบันของเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาถูกทิ้งไว้บนม้านั่งสำรอง และถูกเอริกเทนฮากเจ้านายมองข้าม ราฟาเอล วารานกองหลังตัวเก่าวัย 30 ปี เพิ่งย้ายมาจากเรอัลมาดริดมาร่วมทีมปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 มาต่อกันที่อดีตนายประตูอย่างดาบิด เดเคอากันบ้าง ดาบิด เดเคอาปฏิเสธโอกาสที่จะกลับมารวมตัวกับคริสเตียโน โรนัลโดที่อัลนาเซอร์โดยปฏิเสธสัญญา 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งก็ยังมีข่าวว่าเดวิด เบคแฮมประธานสโมสรอินเตอร์ไมอามี่อยากได้ดาบิด เดเคอามาร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่ด้วยเช่นกัน เดเคอาไร้สโมสรนับตั้งแต่สัญญาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดของเขาหมดลงในเดือนมิถุนายน ซึ่งสิ้นสุดช่วงเวลา 12 ปีในทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ